ท่านผู้ชมมีเรื่องหนึ่งอยากจะเล่าให้ฟังนะฮะเมื่อ
ค่ะ
ยี่สิบหก มกราคมที่ผ่านมาคุณอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมฮะ
อืม
ในฐานะรองประธานกรรมการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติเขาเป็นประธานนี้ ประชุมขับเคลื่อนแผนปฏิบัติงานคุณธรรมแห่งชาติระยะที่สองระยะสองเนี่ยคือตั้งแต่ปีหกหกคือปีนี้จนถึงปีเจ็ดสิบเพื่อส่งเสริมบูรณาการร่วมกันในการขับเคลื่อนคุณธรรมในสังคมไทยและมีมอบเกียรติบัตรด้วยนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ประกาศยกย่ององค์กรคุณธรรมในสังกัดองค์กรอิสระภาครัฐและเอกชนนะฮะในส่วนกลางเนี่ยอีกเจ็ดสิบเอ็ดแห่งมีคุณยุพาทวีวัฒนกิจประวรปลัดกระทรวงวัฒนธรรมคุณชัยพลสุขเอี่ยมอธิบดีกรมการศาสนาและผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรมนะฮะแล้วก็คณะอนุกรรมการส่งเสริมคุณธรรมและเครือข่ายองค์กรคุณธรรมในส่วนกลางเนี่ยมาประชุมร่วมกันที่โรงแรม เอส รัชดาเลเซอร์นะฮะอ่ะฟังรายละเอียดของการประชุมและการมอบรางวัลนี้หน่อยครับ
ครับตั้งแต่ เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมานะครับที่ได้มีคณะกรรมการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติและได้มีการขับเคลื่อนแผนส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติฉบับที่หนึ่งนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับจนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะครับก็ได้มีประเด็นในเรื่องของการขับเคลื่อนคุณธรรมโดยเราเน้นในเรื่องของความที่คนไทยนั้นมีอุปนิสัยที่อบอ้อมอารีอัธยาศัยดีอยู่แล้วนะครับให้แสดงออกมาภายนอกเราเรียกว่าระเบิดจากข้างในนะครับเรื่อยมาจนถึงแผนแม่บทส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติฉบับที่สองที่เริ่มต้นในปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปจนถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับเราก็ได้เน้นในเรื่องของการต่อยอดสิ่งที่แผนฉบับที่หนึ่งได้ดำเนินการมานะครับโดยเรามีการเน้นที่ทำให้เกิดคุณธรรมจับต้องได้นะครับก็คือเรามีเป้าหมายภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ให้คนไทยนั้นได้เป็นคนที่เป็นคนเก่งคนดีมีคุณภาพนะครับด้วยคุณธรรมนะครับในสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะสะท้อนออกมาจากพฤติกรรมนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของเป้าหมายหลักก็ยังคงสี่เป้าหมายหลักเดิมก็คือการมีวินัยพอเพียงสุจริตจิตอาสาแล้วก็เพิ่มประเด็นของกตัญญูขึ้นมาด้วยนะครับเพราะว่าเราได้วิเคราะห์จากสถานการณ์คุณธรรมที่ผ่านมาแล้วว่าการมีความกตัญญูนั้นจะทำให้เกิดความครบถ้วนของสถานการณ์คุณธรรมด้วยนะครับฉะนั้นใน หนึ่งร้อยยี่สิบ หน่วยงานที่เป็นภาคีเครือข่ายทั้งหน่วยงานภาครัฐและก็องค์กรภาคเอกชนองค์กรอิสระด้วยนะครับก็จะร่วมกันขับเคลื่อนแผนแม่บทส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาตินี้ในระยะที่สองโดยเราก็มีความท้าทายนะครับในในส่วนของการดำเนินการนี้อยู่พอสมควรเนื่องจากว่าตัวชี้วัด ที่เราอยากเห็นนะครับในในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นั้นสถานการณ์คุณธรรมจะต้องมีสถานการณ์ที่ดีขึ้น แต่ละปีนั้นไม่น้อยกว่าร้อยละห้านะครับซึ่งตัวเลขมองต่อปีอาจจะไม่อาจจะไม่มากแต่ถ้าดูแผนระยะห้าปีก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ท้าทายนะครับประกอบกับในแผนแม่บทฉบับนี้เราจะเน้นในเรื่องของการนำนวัตกรรมใหม่ๆนะครับเข้ามาใช้ในการส่งเสริมคุณธรรมได้มากขึ้นนะครับซึ่งแผนแม่บทนี้ก็จะสะท้อนผ่านกิจกรรม ต่างๆผ่านหน่วยงานภาคีนะครับส่วนสุดท้ายปลายทางก็คือเราเน้นถึงประเด็นยุทธศาสตร์ชาตินะครับที่สถานการณ์คุณธรรมที่จะทำให้ประเทศไทยนั้นไปสู่ความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนนะครับ นั้นก็อยากจะเรียนรณรงค์ไปถึงพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับว่าในแผนแม่บทส่งเสริมคุณธรรมนั้นไม่ได้มี คนขับเคลื่อนเพียงแค่หนึ่งร้อยยี่สิบหน่วยงานแต่จริงๆแล้วคือเป็นเรื่องของการขับเคลื่อนไปด้วยกันในจุดใดที่อาจจะเป็นน่าเป็นห่วงนะครับโดยเฉพาะยิ่งในกลุ่ม เด็กเยาวชนคนรุ่นใหม่นะครับที่อาจจะมีทั้งในเรื่องของการรับข้อมูลข่าวสารต่างๆนะครับเรื่องของสังคมที่ปัจจุบันอาจจะไม่ได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นนะครับก็ทำให้สถานการณ์คุณธรรมแล้วก็การรับข้อมูลที่เป็นทั้งข้อมูลที่ดีและข้อมูลที่ไม่ดีนั้นเกิดความสับสนได้นะครับก็ทำให้เกิดผลกระทบต่อสถานการณ์คุณธรรมในองค์รวมของในกลุ่มเยาวชนคนรุ่นใหม่นะครับก็จะมีการรณรงค์ในกลุ่มนี้มากขึ้นนะครับ ก็ฝากไปถึงทุกๆหน่วยงานนะครับแล้วก็ทุกๆท่านว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เป็นเรื่อง ที่เป็นสิ่งก่อสร้างไม่ได้เป็นเรื่องของการลงทุนที่ใช้งบประมาณหรือใช้ทรัพย์สินใช้เงินทองอะไรเลยนะครับมันเป็นเรื่องซึ่งเราทุกคนเนี่ยทันทีที่รับทราบว่าเรามีการขับเคลื่อนแผนส่งเสริมคุณธรรมแล้วทุกคนนำเรื่องของคุณธรรมมาเป็นหลักคิดในการดำเนินชีวิตเนี่ยก็สามารถที่จะมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนได้แล้วนะครับวันนี้เป็นการประชุมเพื่อชี้แจงประเด็นที่เราได้สังเคราะห์วิเคราะห์กันมาแล้วแล้วก็ เรื่องของแผนนี้ก็มีผลมาแล้วตั้งแต่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะครับก็จึงเป็นกิจกรรมที่ได้เชิญทุกหน่วยงานผู้แทนมาร่วมทำความเข้าใจแล้วก็ชี้แจงในรายละเอียดต่อไปนะ